หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาเขียวขจี สายน้ำใสเย็นไหลผ่านหมู่บ้านนั้นตลอดทั้งปี ไม่เคยแห้งขอด ไม่เคยขุ่นมัว ผู้คนในหมู่บ้านเรียกขานสายน้ำนี้ว่า แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เพราะเชื่อกันว่าเจ้าแม่คงคา เทพผู้พิทักษ์สายน้ำ ได้สถิตและคอยคุ้มครองสายน้ำแห่งนี้ ให้ไหลรินเป็นสุขแก่ผู้คน ทุกเย็นย่ำเมื่อดวงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า ชาวบ้านมักมารวมตัวกันใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ริมแม่น้ำ เพื่อพักผ่อนและพูดคุยถึงตำนานที่เล่าขานต่อกันมา วันหนึ่ง ผู้เฒ่าหมู่บ้านนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ มีเด็กๆ ล้อมรอบด้วยแววตาอยากรู้อยากเห็น ผู้เฒ่าเอ่ยเสียงนุ่มนวลว่า ลูกหลานเอ๋ย น้ำสายนี้ศักดิ์สิทธิ์ หากขอพรด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นจริงเสมอ เด็กน้อยคนหนึ่งยกมือถามด้วยน้ำเสียงสดใส จริงหรือเจ้าคะตา ข้าขอให้พ่อแม่หายป่วยได้ไหม เฒ่ายิ้มพลางพยักหน้า หากเจ้าขอพรด้วยความรักความหวังดี มิใช่เพื่อตนเองเท่านั้น เจ้าแม่คงคาจะรับฟังและช่วยเหลือ เด็กชายอีกคนพูดขึ้นบ้าง แล้วถ้าใครขอให้ตัวเองรวยล่ะตา จะสมหวังไหม ผู้เฒ่าส่ายหน้าเบาๆ ความโลภเป็นสิ่งที่เจ้าแม่ไม่รับฟัง ผู้ใดคิดแต่จะเอาเพื่อตน โดยไม่เผื่อแผ่แก่ผู้อื่น น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้จะเงียบงันไม่ตอบรับ เสียงเด็กๆ ดังระงม ทั้งสงสัยทั้งชื่นชมในความอัศจรรย์ของแม่น้ำ เด็กหญิงอีกคนถามอย่างตื่นเต้น ตาเคยเห็นเจ้าแม่คงคาหรือไม่เจ้าคะ นางหน้าตาเป็นอย่างไร ผู้เฒ่าหัวเราะเบาๆ พลางเล่าด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ตาเองก็ไม่เคยเห็นด้วยตาเปล่า แต่บรรพบุรุษเล่าขานกันว่า เจ้าแม่งดงามนัก มีผมยาวดำขลับ ร่างกายดั่งสายน้ำที่พลิ้วไหว และสวมอาภรณ์ประดับด้วยหยดน้ำที่ส่องแวววาววับ นางจะปรากฏเฉพาะที่มีคนขอร้องด้วยใจจริงแท้เท่านั้น เด็กๆ นั่งเงียบตาโต หัวใจเต็มไปด้วยความเชื่อและความฝัน ขณะนั้นเอง หญิงชราผู้หนึ่งซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆ กล่าวเสริม เมื่อตอนข้ายังสาว เคยอธิษฐานให้สามีข้ากลับมาจากศึกษาอย่างปลอดภัย หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็เดินกลับมาที่บ้านจริงๆ นับตั้งแต่นั้นมา ข้าเชื่อมั่นว่าเจ้าแม่คงคาคอยปกป้องเรา เด็กชายเล็กทำตาโตแล้วพูดเสียงแผ่ว ข้าก็อยากลองขอบ้าง แต่ถ้าพรไม่เป็นจริงข้าจะทำอย่างไรดีล่ะ ผู้เฒ่ายกมือขึ้นลูบศีรษะเด็ก อย่าได้กังวลเลย พรจะสมหวังหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ใจของเจ้า หากเจ้าขอด้วยความดีงาม แม้จะไม่ได้ในทันตา แต่สิ่งที่เจ้าปรารถนาจะค่อยๆ มาสู่ชีวิตเจ้าแน่นอน เด็กๆ หัวเราะและหันไปมองสายน้ำใสที่สะท้อนแสง พวกเขาเห็นละอองน้ำระยิบระยับราวกับประกายดาว ทำให้ยิ่งเชื่อมั่นในคำพูดของผู้เฒ่า ผู้เฒ่ากล่าวปิดท้ายด้วยน้ำเสียงมั่นคง จำไว้เถิดลูกหลาน แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ใช่เพียงแหล่งน้ำ แต่คือหัวใจของหมู่บ้าน หากพวกเจ้ารักและเคารพนาง นางก็จะคุ้มครองให้เราอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป ชาวบ้านที่นั่งฟังอยู่รอบๆ ต่างพยักหน้าและยกมือไหว้แม่น้ำ บางคนยกขันน้ำขึ้นจิบด้วยความเคารพ เสียงสายลมพัดผ่านใบไม้ดังเสมือนเสียงตอบรับจากเจ้าแม่คงคาเอง คืนนั้นดวงจันทร์เต็มดวงลอยเด่นเหนือสายน้ำ เด็กๆหลับตาพนมมืออธิษฐานอย่างตั้งใจ หัวใจพองโตด้วยความหวังและศรัทธา ในขณะที่ผู้ใหญ่เฝ้ามองด้วยความอบอุ่น และตำนานแห่งแม่คงคาผู้คุ้มครองสายน้ำ ก็ยังคงสืบต่อมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่เคยเลือนหายไปจากใจของชาวบ้าน คืนหนึ่ง พระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นกลางฟ้า แสงเงินส่องลงมาบนผิวน้ำที่ไหลเอื่อยเป็นประกายระยิบระยับ ริมฝั่งแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนในหมู่บ้านต่างทยอยกันมา บ้างถือดอกไม้ บ้างถือธูปเทียน และตะเกียงน้ำมันเล็กๆ เพื่อใช้ลอยในสายน้ำตามประเพณีที่สืบทอดกันมา สายน้ำไหลประสานกันกับเสียงจักจั่นกลางคืน บรรยากาศสงบแต่เต็มไปด้วยความขลัง เด็กๆนั่งเรียงกันตามชายหาดทรายเล็กๆ เฝ้าดูผู้ใหญ่ทำพิธีด้วยดวงตาเปล่งประกายศรัทธา หญิงสาวคนหนึ่งก้าวออกมาข้างหน้า เธอยกมือขึ้นไหว้อย่างนอบน้อมแล้วเอ่ยถ้อยคำด้วยเสียงสั่นเครือ แม่คงคาเจ้าขา ขอให้ครอบครัวข้ามีความสุขความเจริญ เสียงเธอแผ่วเบา แต่ทุกคนรอบๆต่างได้ยินชัดเจน เธอตักน้ำใสใส่ในขันขึ้นดื่มอย่างศรัทธา ก่อนจะหลับตาอธิษฐาน จากนั้นหนุ่มชาวนาผิวคล้ำจากการทำงานกลางแดด ก็ก้าวออกมาพนมมือแล้วเอ่ยคำด้วยหัวใจที่หวังเพียงความเป็นอยู่ดีกินดี ขอให้ข้าวในนาข้าสมบูรณ์ ไม่อดอยากอีกต่อไป เขายกน้ำขึ้นดื่มพลางก้มลงสัมผัสสายน้ำ ราวกับฝากชีวิตไว้กับความศักดิ์สิทธิ์ ผู้เฒ่าหมู่บ้านที่ยืนสังเกตการณ์อยู่ กล่าวขึ้นเสียงอบอุ่น ดีแล้วหลานเอ๋ย ขอด้วยความหวังดีและใจบริสุทธิ์เช่นนี้ แม่น้ำจะเมตตาและคุ้มครองพวกเจ้าเสมอ ชายชราคนหนึ่งซึ่งเพิ่งฟื้นจากอาการเจ็บป่วยก็พูดเสริม ครั้งหนึ่งข้าเคยอธิษฐานให้ข้าหายป่วยจากโรคร้าย ข้าก็ได้ลุกขึ้นมาเดินอีกครั้ง นี่แหละคืออานุภาพแห่งความศรัทธา เด็กเล็กๆที่นั่งอยู่ตรงนั้นตาเบิกกว้าง พลางหันไปกระซิบกับเพื่อน ถ้าอย่างนั้นข้าจะขอให้แม่ข้าหายเหนื่อยจากการทำงานหนัก แล้วข้าก็จะขอให้พี่ชายกลับมาจากเมืองใหญ่โดยปลอดภัย เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเล็กๆของเด็กๆทำให้บรรยากาศอบอุ่นยิ่งขึ้น หญิงชราอีกคนกล่าวเตือน อย่าลืมว่าเจ้าแม่คงคาไม่ได้โปรดคนโลภ หากใครคิดจะเอาน้ำไปใช้ผิดทาง ผลร้ายจะย้อนคืนมาสู่เขาเอง ทุกคนพยักหน้ารับ ต่างก็เข้าใจในคำสอนนั้นดี หลังจากนั้นชาวบ้านแต่ละคนผลัดกันก้าวออกมา บ้างขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข บ้างขอให้ผลผลิตสมบูรณ์ หรือบางคนเพียงขอให้ลูกหลานเติบโตด้วยความดีงาม เสียงคำอธิษฐานหลั่งไหลสู่สายน้ำ ราวกับเป็นบทเพลงแห่งความหวัง หญิงสาวอีกคนกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่ว่าพรจะสำเร็จช้าหรือเร็ว ข้าก็จะศรัทธาต่อเจ้าแม่คงคาเสมอ หนุ่มชาวนาข้างๆ ตอบด้วยเสียงหนักแน่น ใช่แล้ว ความศรัทธาคือสิ่งที่ทำให้พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างมั่นคง เมื่อตะเกียงน้ำมันถูกลอยลงบนผิวน้ำ ดวงไฟนับสิบสะท้อนกับคลื่นน้ำเป็นทางสว่างยาวไกล ชาวบ้านต่างนั่งสงบ มองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวัง เสียงสายลมอ่อนๆพัดผ่านไป ราวกับเป็นถ้อยคำตอบรับจากเจ้าแม่คงคา บทสวดสั้นๆจากผู้เฒ่าดังก้องไปทั่วบริเวณ ขอเจ้าแม่คงคาจงคุ้มครองสายน้ำนี้และลูกหลานทุกคน ให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป ทุกคนประสานเสียงรับพร้อมกัน สาธุ คืนพระจันทร์เต็มดวงจบลงด้วยความสงบงาม ชาวบ้านกลับบ้านไปด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่มั่นคงในศรัทธา ยามเช้าในหมู่บ้าน แสงแดดอุ่นส่องผ่านหลังคาไม้ของบ้านแต่ละหลัง เสียงไก่ขันและเสียงควายที่ชาวบ้านจูงออกไปนา เป็นสัญญาณเริ่มต้นวันใหม่ แต่ที่ลานบ้านของอิน กลับปกคลุมไปด้วยบรรยากาศหม่นหมอง อินนั่งก้มหน้าอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า สีหน้าเต็มไปด้วยความกังวลและผิดหวัง เขาเคยไปขอพรที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่จนแล้วจนรอด ชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยนไปดั่งใจหวัง ความมั่งคั่งที่เขาปรารถนากลับไม่เกิดขึ้น เขาพึมพำกับตนเองอย่างขุ่นเคือง เหตุใดพรของข้าจึงไม่สำเร็จ น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ต้องทำให้ข้ามั่งคั่งได้สิ ภรรยาของเขา ซึ่งกำลังนั่งสานตะกร้าอยู่ใกล้ๆ ได้ยินก็เงยหน้าขึ้นมองด้วยสายตาอ่อนโยน อย่าคิดเช่นนั้นเลยพี่ น้ำนี้มีไว้ให้สักการะ หาใช่ของซื้อขาย อินหันขวับมามอง สีหน้าเขาเคร่งเครียด เจ้าพูดเช่นนี้เพราะเจ้ายังไม่รู้รสของความลำบาก เงินทองคือสิ่งที่เราขาด ข้าต้องหาทางทำให้ครอบครัวเรามีชีวิตที่ดีกว่านี้ ภรรยาส่ายหน้าเบาๆ พลางถอนหายใจ พี่เอ๋ย เรามีข้าวกินพออิ่ม มีบ้านพออยู่ซุกหัวนอน มีลูกๆวิ่งเล่นอยู่รอบบ้าน นี่ก็เพียงพอแล้วมิใช่หรือ อินกลับไม่อาจคลายความโกรธในใจ เขากำหมัดแน่น เพียงพอหรือ ข้าไม่เคยคิดเช่นนั้น ข้าเบื่อความยากจน หากน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง ข้าจะหาวิธีใช้มันเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ได้ เด็กน้อยลูกชายของอินเดินเข้ามา เงยหน้าถามอย่างใสซื่อ พ่อพ่อ กำลังพูดถึงเจ้าแม่คงคาหรือ ครูสอนว่าท่านใจดีต่อคนที่มีใจดีเหมือนกัน คำพูดนั้นทำให้ภรรยายิ้ม แต่กลับยิ่งทำให้อินอึดอัด เขาหันไปพูดเสียงดัง ใช่ แต่ใจดีอย่างเดียวเลี้ยงครอบครัวไม่ได้ ภรรยารีบกอดลูกไว้เพื่อไม่ให้ตกใจ ก่อนจะหันกลับมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พี่จงฟังเถิด ความโลภไม่เคยนำความสุขมา เจ้าแม่คงคาย่อมรู้หัวใจของคน หากพี่คิดเพียงเอาประโยชน์ของตน พรใดๆก็ไม่อาจสำเร็จได้ อินเดินออกไปยืนมองแม่น้ำที่ไหลเอื่อยอยู่ไกลๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความดื้อรั้น ถ้าชาวบ้านได้สมหวังเพราะน้ำนี้ เหตุใดข้าจะใช้มันสร้างความร่ำรวยไม่ได้เล่า ภรรยายืนมองตามสามีด้วยความกังวลใจ นางรู้ดีว่าความคิดโลภกำลังครอบงำใจของเขามากขึ้นทุกที หากปล่อยไปเช่นนี้ ความเดือดร้อนอาจจะเกิดแก่ทั้งครอบครัว และอาจลุกลามไปถึงทั้งหมู่บ้านได้ ลมยามสายพัดผ่านสายน้ำที่อยู่ไกลลิบ ส่องแสงระยิบระยับราวกับสายตาเจ้าแม่คงคาที่จับจ้อง เหมือนจะรู้ถึงความคิดอันแอบแฝงอยู่ในใจของชายผู้นั้น ความศักดิ์สิทธิ์ของแม่น้ำพร้อมจะพิสูจน์ว่าความโลภไม่เคยนำทางใครไปสู่ความสุขที่แท้จริงเลย สายลมยามบ่ายพัดเบาๆผ่านป่าใหญ่ ริมหมู่บ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงนกก้องกังวานอยู่ท่ามกลางแมกไม้ อินเดินออกมาจากบ้านด้วยใจที่ยังเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย เขามักจะมาที่ป่าแห่งนี้เพื่อคิดหาหนทางให้ครอบครัวพ้นจากความยากจน ในขณะเดียวกัน มีชายแปลกหน้าแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเนื้อดี รองเท้าเงาวับและมีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมแพร่ไปทั่ว เขามองรอบๆอย่างระวัง สายตาเจ้าเล่ห์กวาดสำรวจไปตามทาง เขาคือนายทุนจากเมืองใหญ่ที่ได้ยินข่าวเล่าลือเรื่องแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ จึงแอบเดินทางเข้ามาในหุบเขาเพื่อหาผลประโยชน์ เมื่อทั้งสองได้พบกัน ร่างสูงใหญ่ของนายทุนก้าวออกมาจากเงาไม้ พร้อมรอยยิ้มแฝงเล่ห์เพทุบาย เจ้าคืออินใช่หรือไม่ ข้าได้ยินว่าชาวบ้านที่นี่ต่างศรัทธาแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นัก อินชะงักไปเล็กน้อย มองคนแปลกหน้าด้วยความระแวง ใช่ ข้าคืออิน แต่เจ้าเป็นใครมาทำอะไรถึงป่าลึกเช่นนี้ นายทุนหัวเราะเบาๆ พลางยื่นถุงผ้าที่เต็มไปด้วยเงินออกมา ข้ามาจากเมืองใหญ่ อิน หากเจ้าตักน้ำมาให้ข้า ข้าจะให้เงินมหาศาลและครอบครัวเจ้าจะสุขสบายไปทั้งชาติ ถุงเงินนั้นสะท้อนแสงแดดเป็นประกาย จนตาอินโต หัวใจเต้นแรงด้วยความโลภที่ซ่อนเร้นอยู่แล้ว ทองมากมายเช่นนี้ ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน นายทุนยิ้มมุมปาก ก้าวเข้ามาใกล้พลางกระซิบเสียงต่ำ คิดดูสิอิน เจ้าจะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยในนาอีกต่อไป ลูกเจ้าจะได้เรียนหนังสือในเมืองใหญ่ ภรรยาเจ้าจะได้ใช้ชีวิตสุขสบาย มีข้าวปลาอาหารพร้อมสรรพ อินหลับตา ภาพลูกและภรรยาแวบเข้ามาในความคิด ความยากลำบากที่ผ่านมาทำให้เขาหวั่นไหวอย่างหนัก แล้วเสียงเตือนของภรรยาที่เคยพูดในคืนก่อนนั้นก็สะท้อนขึ้นมาในใจ อย่าคิดเช่นนั้นเลยพี่ น้ำนี้มีไว้ให้สักการะ หาใช่ของซื้อขาย อินกัดฟันแน่นพลางหันไปถามเสียงต่ำ แล้วเจ้าจะเอาน้ำไป มันจะยังศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือ นายทุนหัวเราะหยัน ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือเราจะขายมันได้ในราคาสูง ผู้คนในเมืองใหญ่หลงเชื่อเรื่องนี้นัก เราจะร่ำรวยไปด้วยกัน อินนิ่งคิดครู่หนึ่ง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน เช่นนั้นข้าจะลองทำดู นายทุนตบไหล่อินอย่างแรงด้วยความพอใจ ดีมาก เจ้าจะไม่ผิดหวังแน่ เสียงลมผ่านกิ่งไม้ดังสะท้อนเหมือนคำเตือนลึกลับที่แผ่วบางมาจากสายน้ำ ทว่าความโลภได้บดบังเสียงนั้นไปแล้ว อินไม่ทันรู้ตัวเลยว่าข้อตกลงที่เขายอมรับคือประตูแห่งหายนะที่กำลังรอคอยอยู่ข้างหน้า ค่ำคืนหนึ่ง แสงจันทร์เต็มดวงทอประกายส่องลงมายังผิวน้ำใสเย็นของแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและเสียงน้ำที่ไหลเอื่อยๆ อินค่อยๆเดินย่องออกจากบ้าน มือกอดไหดินเผา เขามุ่งหน้าไปยังริมแม่น้ำด้วยหัวใจที่เต้นแรง มาถึงเขากวาดตามองรอบๆอย่างระแวดระวัง ให้มั่นใจว่าไม่มีใครเห็น จะก้มตัวลงตักน้ำใสจากสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงในไห ทันใดนั้นเอง กระแสน้ำพลันสั่นสะท้านเป็นระลอก เสียงลมพัดแรงกว่าปกติ ใบไม้ไหวซู่ซ่าไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำ และในแสงจันทร์ที่ทอประกาย สายน้ำก็พลันเปลี่ยนแสงระยิบระยับราวกับมีชีวิต ร่างงามสง่าของสตรีผู้หนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นจากผิวน้ำ เธอมีผมยาวสีดำขลับไหลริน เครื่องประดับทำจากหยดน้ำแวววาวทั่วทั้งร่างกาย นัยน์ตาอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความน่าเกรงขาม นางคือเจ้าแม่คงคา เทพผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำ อินชะงักงัน มือสั่นจนแทบจะทำไหหลุด แต่ก็ยังพยายามกอดมันแน่น อินเอ๋ย น้ำนี้ไม่ใช่ของเจ้า แต่เป็นของหมู่บ้านและธรรมชาติ ความโลภจะนำหายนะมา เสียงของนางดังกังวานสะท้อนในอากาศราวกับสายน้ำกำลังพูด กัดฟันพยายามตั้งสติ ก่อนตอบเสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยความดื้อรั้น ข้าเพียงแต่อยากให้ครอบครัวข้ามีทรัพย์สิน มีอะไรผิดหรือ เงินทองจะทำให้เรามีชีวิตดีขึ้น ลูกข้าจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไป เจ้าแม่จ้องมองลึกลงไปในตาของเขา แววตานั้นทำให้หัวใจเขาสั่น ความโลภยังบังตา ทรัพย์สินไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเจ้าไปชั่วชีวิต ความรักและความสามัคคีในครอบครัวต่างหากคือสมบัติอันแท้จริง อินส่ายหน้าอย่างไม่ยอมแพ้ แต่หากไม่มีทรัพย์สิน ความรักก็ไม่อาจเลี้ยงปากท้องได้ ข้าเหนื่อยที่จะจน แม่ถอนหายใจยาว น้ำรอบกายเธอพลันกระเพื่อมเป็นวงกว้าง อินเอ๋ย ความจนไม่ใช่คำสาป แต่ความโลภต่างหากคือโซ่ตรวน เจ้าอาจได้สิ่งที่อยากได้ แต่จะสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุด อินเม้มปากแน่น ดวงตาแข็งกร้าว ข้าไม่สนแล้ว หากนี่คือทางเดียวที่จะทำให้ครอบครัวข้ามีความสุขสบาย ข้าก็จะทำ ทันใดนั้น สายน้ำที่ใสสะอาดพลันมืดดำลง ราวกับท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆดำ เสียงก้องกังวานของเจ้าแม่ดังกระหึ่มไปทั่ว เจ้าจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอิน ว่าความโลภไม่เคยนำพาความสุขที่แท้จริงมาให้ ร่างของเจ้าแม่ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับแสงเรืองรอง เหลือไว้เพียงสายน้ำที่กลับมาไหลเงียบสงบ แต่ในใจของอินยังเต็มไปด้วยความสับสนปนความหวาดหวั่น เขากอดไหแน่น ก่อนจะรีบเดินหายเข้าไปในความมืดของค่ำคืน โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้กำลังเปิดประตูสู่หายนะใหญ่หลวง รุ่งสางวันถัดมา นายทุนจากเมืองใหญ่เดินทางออกจากหุบเขาอย่างรีบร้อน บ่าวไพร่และคนงานจำนวนหนึ่งช่วยกันหามไหดินเผาที่อินมอบให้อย่างทะนุถนอม ราวกับว่ามันคือขุมทรัพย์ที่ล้ำค่า พวกเขามุ่งหน้ากลับสู่เมืองที่พลุกพล่าน เต็มไปด้วยตึกสูงและตลาดค้าขายคึกคัก มาถึงคฤหาสน์ใหญ่โตกลางเมือง นายทุนรีบจัดการตั้งโต๊ะยกไหใส่น้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา วางไว้ตรงกลางห้องโถงหรูหรา ตัวเต็มไปด้วยเศรษฐีและพ่อค้าใหญ่ที่เขาเชิญมาเป็นสักขีพยาน นายทุนยิ้มกว้างพลางพูดอย่างมั่นใจ ท่านทั้งหลาย นี่คือน้ำศักดิ์สิทธิ์จากหุบเขาลึกลับ ดื่มแล้วคำอธิษฐานจะเป็นจริง เราจะขายมันได้ในราคามหาศาล เศรษฐีหลายคนต่างฮือฮา พากันซุบซิบด้วยความตื่นเต้น จริงหรือ หากข้าดื่มแล้วร่ำรวยขึ้นอีก พรุ่งนี้ข้าจะลงทุนซื้อทั้งหมด ขอให้เป็นดั่งเจ้าว่าเถิด น้ำเช่นนี้จะทำให้เรามีอำนาจเหนือใครทั้งสิ้น นายทุนยิ้มอย่างภูมิใจ ก่อนจะรินน้ำใส่ถ้วยทองคำและยื่นให้คนงานคนหนึ่งลองดื่มเป็นตัวอย่าง คนงานยกถ้วยขึ้นดื่มเพียงอึกเดียว สีหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยว เขารีบอาเจียนออกมา ร่างกายสั่นสะท้าน นายท่าน น้ำนี้ขมขื่นเหมือนยาพิษ ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งห้อง เศรษฐีทั้งหลายพากันมองหน้ากันด้วยความตกใจและเริ่มถอยห่าง ทุนรีบชะโงกหน้ามองน้ำในไห สีใสที่เคยเห็นกลับหม่นมัว มีกลิ่นแปลกๆลอยออกมา เขารีบยกถ้วยขึ้นดื่มด้วยตัวเองเพื่อพิสูจน์ แต่ทันทีที่กลืนลงไป เขาก็สำลักและไอออกมาเสียงดัง เหตุใดน้ำนี้ถึงไม่ศักดิ์สิทธิ์ สมบัติของข้าสูญสิ้นหมดแล้ว เศรษฐีทั้งหลายเริ่มพากันด่าทอเสียงโวยวายดังระงม เจ้าโกหกหลอกลวงพวกเราไม่ใช่หรือ น้ำสกปรกเช่นนี้จะทำให้คนป่วยตาย ทันใดนั้นเอง คนงานอีกหลายคนที่ลองดื่ม ก็ล้มลงไปกองกับพื้น ตัวร้อนผ่าวและอาเจียนไม่หยุด ความโกลาหลปกคลุมทั่วห้องโถง นายท่าน น้ำนี้ทำให้ผู้ดื่มล้มป่วย ขาดทุนย่อยยับแล้ว นายทุนยืนตัวสั่น เหงื่อไหลท่วมหน้าผาก มองไหดินที่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าแตะต้อง น้ำที่คิดว่าจะนำความร่ำรวยกลับกลายเป็นพิษร้ายที่ทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่ง เศรษฐีและพ่อค้าใหญ่พากันเดินออกไปด้วยความโกรธแค้น ทิ้งเขาไว้ท่ามกลางความวุ่นวาย เสียงด่าทอของผู้คนดังก้องสะท้อนในหู ไม่น่าเลย ข้าไม่น่าเชื่อคำล่อลวงนี้เลย ภาพหายนะครั้งนี้เป็นสัญญาณว่าความโลภไม่เคยนำพาโชคดีมาให้ สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้พิสูจน์แล้วว่า พลังของมันจะตอบสนองเพียงความศรัทธาอันบริสุทธิ์ หาใช่ความอยากได้ใคร่มีที่เต็มไปด้วยความโลภหลายวันผ่านไป หลังจากนายทุนจากเมืองใหญ่ประสบความล้มเหลว อินกลับมาที่หมู่บ้านด้วยสภาพอิดโรย ร่างกายซูบผอม ไอแห้งๆแทบจะตลอดเวลา เขาล้มป่วยลงเพราะความเครียดและความผิดหวัง แม้ภรรยาและลูกๆจะช่วยกันดูแลอย่างเต็มที่ แต่โรคภัยและความเศร้าหมองก็เกาะกินใจเขาไม่หยุด วันหนึ่ง ชาวบ้านบางคนที่ผ่านมาหน้าบ้าน เห็นอินนอนซมก็อดสงสารไม่ได้ พวกเขานำข้าวปลาอาหารมาวางไว้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปคุยด้วยสนิทใจเหมือนเมื่อก่อน อินฝืนตัวลุกขึ้นพิงเสาไม้ ดวงตาแดงก่ำ มองชาวบ้านที่ยืนอยู่ตรงลานบ้านด้วยความละอาย ข้าผิดไปแล้ว ความโลภทำให้ข้าสูญเสียทุกสิ่งอย่าง เสียงของเขาสั่นเครือ เต็มไปด้วยความสำนึกผิด ชาวบ้านที่มามุงกันอยู่ต่างส่ายหน้า บางคนถอนหายใจด้วยความเสียดาย เจ้าควรรู้ไว้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไว้เพื่อเคารพ ไม่ใช่เพื่อค้าขาย แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ช่วยผู้มีใจบริสุทธิ์เท่านั้น อินเอ๋ย เจ้าไม่น่าปล่อยให้ความโลภครอบงำเลย อินก้มหน้าลงน้ำตาไหลพราก เขารู้ถึงบาปที่ตนก่อไว้ ข้าคิดเพียงถึงทรัพย์สินเงินทอง หวังให้ครอบครัวของข้าสุขสบาย แต่กลับทำให้ทุกสิ่งพังทลาย ข้าช่างโง่เขลานัก ภรรยาที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆเอื้อมมือมากุมมือเขาแน่น พี่เอ๋ย ข้าเตือนแล้วแต่พี่ไม่ฟัง แม้ตอนนี้เราจะเสียศรัทธาจากผู้คน แต่ตราบใดที่พี่ยอมรับผิดและเปลี่ยนแปลงตนเอง บางทีเจ้าแม่คงคาจะยังเมตตาอยู่ ลูกชายตัวน้อยที่ยืนฟังอยู่ยกมือไหว้ต่อหน้าพ่อ พ่อ ข้าไม่อยากได้ทรัพย์สินใดๆหรอก ข้าเพียงอยากให้พ่อหายป่วยและอยู่กับพวกเรา คำพูดใสซื่อนั้นแทงลึกในใจอิน เขาสะอื้นจนแทบพูดไม่ออก ชาวบ้านบางคนที่มองดูอยู่ก็อ่อนใจ แต่ยังไม่อาจไว้ใจได้ง่ายๆ อิน หากเจ้าต้องการกลับมาอยู่ร่วมกันกับพวกเรา เจ้าต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด เรายินดีช่วยเหลือคนที่สำนึกผิด แต่หากเจ้ายังคิดจะทำลายศรัทธาอีก เราจะไม่ให้อภัยแน่นอน อินพนมมือไหว้ทุกคนทั้งน้ำตา ข้าสัญญา ข้าจะไม่หวนกลับไปคิดชั่วอีกต่อไป ชีวิตที่เหลือ ข้าขอมอบให้การทำความดีและดูแลครอบครัว ภรรยาและลูกๆนั่งเคียงข้างด้วยรอยยิ้มบนความเศร้า ขณะที่ชาวบ้านค่อยๆแยกย้ายกันไป บางคนยังไม่อาจลบความผิดที่เขาทำได้ แต่บางคนก็เริ่มมองเห็นความสำนึกผิดในแววตา ยามบ่ายวันนั้น อินนั่งมองสายน้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้าน แม้ร่างกายยังอ่อนแรง แต่หัวใจกลับรู้สึกเบาสบายขึ้น เขารู้แล้วว่าเงินทองไม่ใช่คำตอบ ความรักจากครอบครัวและศรัทธาที่แท้จริงต่างหาก คือสิ่งที่เขาเคยมองข้ามไป แสงอรุณแรกของวันใหม่ส่องลงมากระทบสายน้ำใสเย็นที่ไหลผ่านกลางหมู่บ้าน หลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายผ่านพ้นไป แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์กลับมาใสสะอาดดังเดิม ไม่มีเงามัวหมองเหมือนวันที่อินแอบตักน้ำออกไปอีกต่อไป เสียงนกร้องประสานเสียงกับน้ำไหลเบาๆ ชาวบ้านต่างพากันออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อทำพิธีเล็กๆ แสดงความเคารพต่อเจ้าแม่คงคา แต่ละคนถือดอกไม้ ธูปเทียน ตะเกียงน้ำมันเล็กๆ เพื่อมาบูชา ผู้เฒ่าหมู่บ้านเดินนำออกมา ยืนอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ที่ทอดกิ่งก้านให้ร่มเงา แล้วกล่าวด้วยเสียงหนักแน่นและเปี่ยมเมตตาว่า จำไว้นะลูกหลาน น้ำศักดิ์สิทธิ์จะช่วยผู้มีใจบริสุทธิ์เท่านั้น เสียงของผู้เฒ่าดังก้องไปทั่วลานน้ำ เด็กๆและผู้ใหญ่ต่างตั้งใจฟัง หญิงสาวคนหนึ่งยกมือไหว้ เจ้าแม่คงคาเจ้าขา ข้าสัญญาว่าจะดูแลสายน้ำนี้ให้สะอาด ไม่ให้ผู้ใดมาลบหลู่ ชายหนุ่มชาวนาพูดเสริมเสียงดังชัดเจน ใช่แล้ว ข้าจะขยันทำไร่นา และไม่หวังรวยทางลัดอีกต่อไป ชาวบ้านคนอื่นๆ พยักหน้าพร้อมกัน ก่อนจะเปล่งเสียงประสานอย่างพร้อมเพรียง เราจะดูแลสายน้ำนี้ด้วยศรัทธาและความสามัคคี เสียงประโยคนั้นดังก้องสะท้อนกับสายน้ำ ราวกับเป็นคำสัญญาที่ส่งถึงเจ้าแม่คงคา ขณะนั้น อินซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกลนัก แม้ยังมีร่างกายอ่อนแรง ก็ตั้งใจมาร่วมพิธีด้วย เขาก้มศีรษะต่ำน้ำตาคลอเบ้า เอ่ยเสียงเบา ข้าไม่อาจลบความผิดได้ในทันที แต่ข้าจะใช้ชีวิตที่เหลือชดใช้ด้วยการดูแลหมู่บ้านและสายน้ำนี้ ภรรยาและลูกชายยืนอยู่เคียงข้าง กุมมือเขาแน่นด้วยความอบอุ่น ภรรยาของอินกล่าวว่า ตราบใดที่พี่ยอมรับผิดและตั้งใจทำความดี พี่ก็จะมีที่ยืนในครอบครัวนี้ ลูกชายพูดเสริมด้วยรอยยิ้ม พ่อ เราจะช่วยกันรักษาสายน้ำนี้ไปด้วยกันนะ คำพูดใสซื่อของเด็กทำให้หลายคนในหมู่บ้านหันมามองด้วยสายตาอ่อนลง แม้ยังไม่ลืมความผิดของอิน แต่ก็เริ่มมองเห็นความสำนึกที่แท้จริง บรรยากาศริมแม่น้ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความสงบ ชาวบ้านจุดตะเกียงแล้วลอยลงบนผิวน้ำ ดวงไฟนับสิบส่องประกายระยิบระยับไปตามสายน้ำใสสะอาด ราวกับดวงดาวบนผืนฟ้าที่ไหลไปกับกระแสน้ำ ผู้เฒ่าหมู่บ้านกล่าวขึ้นอีกครั้งเป็นการปิดท้ายว่า ลูกหลานเอ๋ย ขอให้เจ้าแม่คงคาคุ้มครองพวกเรา หากเรามีศรัทธาและอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี หมู่บ้านนี้จะไม่ล่มสลายไปไหน ทุกคนพนมมือไหว้พร้อมกัน น้ำเสียงก้องกังวานไปทั่วบริเวณ สาธุ แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลรินต่อไปอย่างสงบ และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา ความบริสุทธิ์ใจ และความสามัคคีของชาวบ้านไปชั่วกาลนาน